Manager Radio ข่าวสาร สาระ ความรู้ สู่มือคุณ 02 629 4481 ถึง 3
4707878 ช่องทางใหม่ในการสื่อสารระหว่างคุณกับเรา วันนี้คุณสามารถบอกเล่าเรื่องราว ความคิดเห็น หรือร่วมกิจกรรมกับรายการต่างๆของเราได้อย่างง่ายดาย โดยไม่ต้องรอสายโทรศัพท์ว่างอีกต่อไป เพียงพิมพ์ข้อความ SMS จากมือถือของคุณ แล้วส่งมาที่ 4707878 ฟังรายละเอียดวิธีการพิมพ์ข้อความสำหรับร่วมสนุกได้จากรายการที่คุณชื่นชอบ และคุณกับเราจะสื่อสารกันได้อย่างฉับไว ง่ายดายยิ่งขึ้น ค่าใช้จ่ายในการส่ง SMS ข้อความละ6 บาท
รู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหาม เราจะบอกเรื่องที่คุณอยากรู้ ควรรู้ และต้องรู้ ในรายการ รู้ไว้ใช่ว่ากับป้าอร
เธอบอกจะรัก รักไม่เบื่อหน่าย แต่มันน่าสงสัยว่าจะจริงเหรอ เธอตอบได้ไหม ไหนลองบอกกล่าว บอกกันหน่อยน้องสาวว่าเธอคิดยังไง เธอติดใจฉัน ฉันมันสุดหล่อ ต่อไปจะรักฉันหรือเปล่าเธอจ๋า เธออาจมาหากันบ่อยๆ บอกกันหน่อยน้องสาวว่าเธอคิดยังไง บอกหน่อยได้ไหมวันใดที่ฉันชรา อืดอาดเชื่องช้าหน้าตาเหี่ยวหมด ความหมาย บอกหน่อยได้ไหมมีใครจะ คอยห่วงใยดูแล เธอจะมีรักแท้แค่ไหนอยากรู้ อยากรู้นัก
เธอติดใจฉัน ฉันมันสุดหล่อ
ต่อไปจะรักฉันหรือเปล่าเธอจ้า เธออาจมาหากันบ่อยๆ บอกกันหน่อยน้องสาวว่าเธอคิดยังไง บอกหน่อยได้ไหมวันใดที่ฉันชรา อืดอาดเชื่องช้าหน้าตาเหี่ยวหมด ความหมาย บอกหน่อยได้ไหมมีใครจะ คอยห่วงใยดูแล เธอจะมีรักแท้แค่ไหนอยากรู้ อยากรู้นัก เธอบอกจะรัก รักไม่เบื่อหน่าย แต่มันน่าสงสัยว่าจะจริงเหรอ เธอตอบได้ไหม ไหนลองบอกกล่าว บอกกันหน่อยน้องสาวว่าเธอคิดยังไง บอกหน่อยได้ไหมวันใดที่ฉันชรา อืดอาดเชื่องช้าหน้าตาเหี่ยวหมด ความหมาย บอกหน่อยได้ไหมมีใครจะ คอยห่วงใยดูแล เธอจะมีรักแท้แค่ไหนอยากรู้ อยากรู้นัก เธอติดใจฉัน ฉันมันสุดหล่อ ต่อไปจะรักฉันหรือเปล่าเธอจ้า เธออาจมาหากันบ่อยๆ บอกกันหน่อยน้องสาวว่าเธอคิดยังไง เธอบอกจะรัก รักไม่เบื่อหน่าย แต่มันน่าสงสัยว่าจะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการรู้ไว้ใช่ว่ากับป้าอรนะคะป้าอรเอ็มออนโคจเสนีอยู่เป็นเพื่อนคุณผู้ฟังทุกวันจันทร์และวันอังคารค่ะ ตั้งแต่ 11:30 น.ไปจนถึง 12 น.โดยประมาณนะคะ ทางเว็บไซต์ www.managerradio.com เปิดเข้าไปฟังสดได้ฟังย้อนหลังได้ค่ะ ฟังแล้วถ้ามีคำถามนะคะ หรือว่าจะพูดคุยทักทายให้กำลังใจผู้จัดก็ส่ง SMS เข้ามาได้ค่ะรายการนี้พิมพ์ H เว้นวรรคตามด้วยข้อความแล้วก็ส่งมาที่ 4707878 AIS DTAC To Move H ข้อความละ 6 บาทค่ะ หรือจะโทรเข้ามาในห้องส่งก็ได้นะคะที่ 026294481-3 ค่ะ เปิดเพลงเข้าสู่วัยชรากันแล้วนะคะ <laughs> เรื่องที่จะคุยกันในวันนี้นะคะ เป็นคำถามจาก คุณผู้ฟังทางบ้านนะคะ ถามมาใน Facebook นะคะ ป้าก็ตอบไปคร่าวๆแล้วนะคะ เห็นว่าเป็นประโยชน์นะ ก็เลยเอามาเล่าในรายการวันนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เผื่อคุณผู้ฟังทางบ้านด้วยนะ เกี่ยวกับเรื่องของการ รับประทานแคลเซียมเสริมนะที่เป็นเม็ดๆนะคะกับโรคกระดูกพรุนนะคะเจ้าของคำถามนี้ถามมาใน Facebook บอกว่าอยากจะซื้อแคลเซียมเม็ดๆเนี่ยนะคะให้คุณแม่กินนะมันจะมีประโยชน์มีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างนะคะวันนี้ปอนก็เลยเอาเรื่องของโรคกระดูกพรุนนะคะแล้วก็เรื่องของแคลเซียมนะทั้งที่เราสามารถหากินได้จากอาหารธรรมชาตินะคะแล้วก็ที่เป็นวิตามินเสริมนะคะรวมถึงมีวิธีการยังไงบ้างนะที่เราจะทำให้กระดูกของเราเนี่ยแข็งแรงนะคะแต่ว่าวันเดียวเนี่ยคงจะไม่จบนะคะเพราะป้าออนชอบอู้ <laughs> วันนี้ก็จะไปครึ่งเดียวก่อนนะคะเอาเรื่องของแคลเซียมกับโรคกระดูกพรุนนะคะวันนี้ก็นำบทความมาจาก รองศาสตราจารย์ดร.เภสัชกรบุษบาจินดาวิจักรจากภาควิชาเภสัชกรรมคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลนะคะก็เล่ากันตั้งแต่ว่ากระดูกของคนเราเนี่ยประกอบด้วยอะไรบ้างเป็นการปูพื้นฐานกันก่อนว่ากระดูกพรุนนั้นมันเป็นยังไงนะคะกระดูกของคนเราก็จะประกอบด้วยโปรตีน1ใน3ส่วนนะคะอีก2ใน3ส่วนก็คือเกลือแร่ โปรตีนที่เป็นเนื้อกระดูกส่วนใหญ่ก็จะเป็นคอลลาเจนนะที่เราเคยได้ยินชื่อกันนะคะส่วนเกลือแร่ที่ว่านั้นก็คือแคลเซียมนั่นเองนะเกลือแร่ที่อยู่ในกระดูกก็คือแคลเซียมนั่นเอง กระดูกก็เหมือนกับเนื้อเยื่ออื่นๆของร่างกายนะคะที่ต้องมีการ ผลัดผิวคือเอาเซลล์เก่าออกไปแล้วก็เติมเซลล์ใหม่เข้ามานะคะซึ่งการผลัดผิวนี้ก็เกิดจากการทำงานร่วมกันของเซลล์สลายกระดูกแล้วก็เซลล์สร้างกระดูก โดยเซลล์สลายกระดูกนั้นมันจะกินเนื้อกระดูกให้มันเป็นหลุมลงไปนะคะต่อจากนั้นเซลล์สร้างกระดูกก็จะสร้างเนื้อกระดูกมาเติมลงไปในหลุมนั้นจนเต็มกระดูกที่ได้ก็จะมีผิวสวยงามตามเดิมนะคะ แต่ทีนี้พออายุมากขึ้นแก่ตัวลงไปการสลายกระดูกมันจะมากกว่าการสร้างกระดูกนะพอสลายมากกว่าการสร้างนะคะก็เลยทำให้เกิดปัญหาขึ้นมานะคะการทำงานของเซลล์สลายกระดูกและเซลล์สร้างกระดูกก็จะถูกควบคุมโดยฮอร์โมนและก็สารภายในร่างกายหลายชนิดค่ะ การเติบโตของกระดูกจะเกิดขึ้นตั้งแต่วัยเด็กนะจนได้ความหนาแน่นของมวลกระดูกสูงสุดที่อายุ 20 ปีในผู้หญิงนะคะส่วนผู้ชายนี้ 25 ปี หลังจากนี้ไปแล้วมวลกระดูกจะมีความหนาแน่นลดลงอย่างช้าๆค่ะ เมื่ออายุ 40 ปีขึ้นไปมวลกระดูกจะมีความหนาแน่นลดลงร้อยละ 0.5 ถึง 1 ต่อปีนะคะแต่สำหรับผู้หญิงในช่วง 10 ปีแรกหลังจากที่หมดประจำเดือนความหนาแน่นของมวลกระดูกจะลดลงเร็วมากค่ะก็คือร้อยละ 3 ถึง 5 ต่อปี หลังจากนั้นไปอีก 10 ปีความหนาแน่นของมวลกระดูกจึงจะลดลงช้าลงนะคะก็คือลดลงร้อยละ 1-2 ต่อปีค่ะ ทีนี้บางคนอาจจะสงสัยนะคะก็เป็นห่วงตัวเองเหมือนกันโดยเฉพาะคุณผู้หญิงใช่ไหมคะว่ากลัวจะเป็นโรคกระดูกพรุนเราจะมีอาการสังเกตอะไรได้ไหมว่าเอ๊ะเราเป็นโรคกระดูกพรุนแล้วหรือยังนะคะโรคกระดูกพรุนนี้เป็นโรคที่มีความผิดปกติของกระดูกที่เกิดเนื่องจากความไม่สมดุลในกระบวนการผลัดผิวกระดูกนะอย่างที่เล่าไปแล้วโดยเซลล์สลายกระดูกมันจะทำงานมากกว่าเซลล์สร้างกระดูกก็ทำให้มวลกระดูกเนี่ยมีความหนาแน่นลดลงเนื้อกระดูกบางลงแล้วก็มีความแข็งแรงน้อยลงนะรวมถึงมีความเปราะเพิ่มขึ้นด้วยนะคะโรคนี้นี่ถือว่าเป็นปัญหาสาธารณสุขที่สำคัญเลยในผู้สูงอายุนะคะแล้วก็ที่ถามว่ามีอาการเตือนไหมต้องบอกว่ามันเป็นภัยเงียบนะคะเนื่องจากว่ามันไม่มีอาการอะไรนะมีเพียงแค่ว่าเนื้อกระดูกจะบางลงนะพรุนมีความหนาแน่นน้อยลงกว่าจะรู้ตัวนะคะว่าเป็นโรคกระดูกพรุนก็ต่อเมื่อเราเกิดกระดูกหักขึ้นมานะคะซึ่งก็มักจะตามมาหลังจากเกิดอุบัติเหตุอย่างเช่นเราอาจจะลื่นหกล้มนะคะหรือว่าตกบันไดเงี้ยนะคะก็เกิดกระดูกหักขึ้นมาพอไปตรวจนะถึงได้เจอว่าอ๋อเป็นโรคกระดูกพรุนซะแล้วนะคะ ตำแหน่งของกระดูกที่มีการหักที่พบส่วนใหญ่ก็จะเป็นที่กระดูกข้อมือกระดูกสะโพกแล้วก็กระดูกสันหลังนะคะก็อธิบายได้ว่าเวลาที่เราหกล้มนะคะคนเราก็มักจะเอามือยันพื้นเอาไว้ก่อนเพื่อประคองตัวเองนะคะแต่ว่าด้วยความที่กระดูกมันบางลงนะกระดูกข้อมือก็เลยไม่สามารถจะรับน้ำหนักตัวได้เต็มที่เหมือนตอนหนุ่มสาวนะคะกระดูกข้อมือก็เลยหักนะคะ เมื่อกระดูกข้อมือหักก็จะใช้มือข้างนั้นหยิบจับอะไรไม่ได้ในระหว่างที่ต้องเข้าเฝือกนะก็ คุณภาพชีวิตก็เสียไปนะคะ หรืออย่างในกรณีที่ตกบันไดนะคะถ้าเกิดว่าก้นกระแทกพื้นก็จะมีกระดูกสะโพกหักนะก็ทำให้เดินไม่ได้ในระหว่างการรักษาบางคนก็อาจจะต้องเปลี่ยนข้อนะคะใส่ข้อเทียมเข้าไป อาจจะทำให้ต้องนอนติดเตียงตลอดเวลานะคะซึ่งก็อาจจะเกิดแผลกดทับนะคะหรือว่าโรคอื่นๆตามมาได้ถ้าไม่ได้รับการดูแลรักษาที่ดีพอนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่จะเกิดตามมานะหลังจากมีปัญหาเรื่องกระดูกพรุนนะคะ ผู้หญิงจะมีโอกาสกระดูกหักจากโรคกระดูกพรุนมากถึงร้อยละ 30-40 นะคะในขณะที่ผู้ชายโชคดีกว่าก็คือมีโอกาสแค่ร้อยละ 13 นะคะ โดยผู้หญิงช่วงอายุ 10 ปีแรกหลังหมดประจำเดือนกระดูกจะบางลงเร็วมากนะคะอย่างที่บอกไปแล้วเนื่องจากว่าขาดฮอร์โมนเพศหญิงนะหรือว่าฮอร์โมนเอสโตรเจนนั่นเอง นอกจากการขาดฮอร์โมนเอสโตรเจนแล้วนะคะก็ยังเกิดจากความเสื่อมตามวัยซึ่งอันนี้ก็พบได้ทั้งในผู้ชายและก็ในผู้หญิงนะแต่ผู้หญิงจะเห็นชัดเจนกว่าเนื่องมาจากฮอร์โมนนั่นเองนะคะ โรคกระดูกพรุนยังอาจจะเกิดตามมาจากการเป็นโรคอื่นๆได้ด้วยนะคะอย่างเช่นโรคไต โรคข้ออักเสบรูมาตอยด์โรคมะเร็ง ภาวะฮอร์โมนพาราไทรอยด์สูงนะคะแล้วก็ภาวะกลุ่มอาการคุชชิ่งนะคะหรือว่าคุชชิ่งซินโดรมนะคะอันนี้จะเป็นโรคที่มีระดับฮอร์โมนคอร์ติซอลในเลือดสูงนะคะ นอกจากนี้ก็ยังอาจจะเกิดจากการใช้ยานะคะที่ทำให้เกิดภาวะกระดูกพรุนตามมาได้นะคะอย่างเช่นยาพวกกลูโคคอร์ติคอยด์นะคะหรือว่ายารักษามะเร็งยาพวกยากดภูมิคุ้มกันนะแล้วก็ยากันชักนะอันนี้ก็ อาจจะเกิดปัญหาตามมาได้นะแต่พวกนี้ก็ต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์อยู่แล้วนะคะก็ถ้ากังวลก็ปรึกษาคุณหมอได้ ทีนี้อย่างที่บอกไปแล้วนะคะว่าด้วยเหตุที่โรคกระดูกพรุนเนี่ยมันมักจะไม่แสดงอาการจนกว่าจะเกิดอุบัติเหตุเกิดกระดูกหักขึ้นมานะคะดังนั้นอ้าวแล้วเราจะรู้ได้ยังไงอ่ะว่าเราเป็นโรคกระดูกพรุนแล้วนะคะก็สิ่งที่เราพอจะทำได้ก็คือเราควรจะทราบเอาไว้นะคะว่ามันมีปัจจัยเสี่ยงอะไรบ้างที่ทำให้เกิดโรคกระดูกพรุนนะคะซึ่งปัจจัยเสี่ยงที่ว่านี้มันก็จะมีอยู่2ประเภทก็คือเป็นปัจจัยเสี่ยงที่เรา ปรับเปลี่ยนได้นะคือพฤติกรรมของเราเนี่ยนะคะแล้วก็เป็นปัจจัยเสี่ยงที่ปรับเปลี่ยนไม่ได้อันนี้ก็ต้องเรียกว่ายอมรับชะตากรรม <laughs> ยอมรับชะตากรรมกันไปนะคะผู้ที่มีปัจจัยเสี่ยงหลายปัจจัยนะก็จะมีโอกาสสูงนะที่จะเกิดโรคกระดูกพรุนขึ้นนะคะและก็มีโอกาสสูงที่จะเกิดกระดูกหักจากโรคกระดูกพรุนนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าปัจจัยเสี่ยงทั้ง2ประเภทที่ว่านั้นมีอะไรบ้าง เอาปัจจัยเสี่ยงที่เราไปปรับเปลี่ยนอะไรมันไม่ได้ก่อนกันละกันนะคะก็คืออายุที่มากขึ้นนะคะยิ่งอายุ65ปีขึ้นไปนะก็จะเสี่ยงสูงขึ้นนะคะแล้วก็เพศหญิงนะเพศหญิงก็รับเละในหลายๆโรคเหมือนกันนะกระดูกพรุนนี่ก็เหมือนกันนะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าฮอร์โมนเป็นปัจจัยสำคัญนะพอเราเข้าสู่ช่วงวัยทองนะคะขาดฮอร์โมนเพศหญิงไปนะก็เพิ่มความเสี่ยงกระดูกพรุนได้มากขึ้นนะคะแล้วก็การเป็นผู้หญิงผิวขาวและผู้หญิงเอเชียนะคะหรือว่าบางคนผู้หญิงบางคนที่หมดประจำเดือนก่อนอายุ 45 ปีนะคะหรือว่ามีพยาธิสภาพที่จะต้องมีการผ่าตัดเอารังไข่ทั้งสองข้างออกไปก่อนที่จะถึงวัยหมดประจำเดือนนะคะอันนี้ก็เป็นปัจจัยเสี่ยงที่จะเกิดกระดูกพรุนได้นะคะหรือว่าคนที่มีโครงร่างเล็กนะคะหรือมีประวัติคนในครอบครัวนะไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่พี่สาวน้องสาวเป็นโรคกระดูกพรุนหรือว่ากระดูกหักจากโรคกระดูกพรุนนะคะ หรือว่าคนที่เคยกระดูกหักจากภาวะกระดูกเปราะบางนะอันนี้ก็จะเป็นปัจจัยเสี่ยงที่ เราไปปรับเปลี่ยนอะไรมันไม่ได้นะคะแต่มันก็มีปัจจัยเสี่ยงที่เราสามารถปรับเปลี่ยนได้นะเราสามารถปรับพฤติกรรมของเราได้เพื่อที่จะลด ภาวะเสี่ยงนะที่จะเกิดกระดูกพรุนได้นะก็คือการรับประทานแคลเซียมให้เพียงพอนะถ้ารับประทานไม่เพียงพอก็เสี่ยงได้นะคะหรือว่าคนที่ไม่ค่อยได้ใช้แรงกายนะหรือว่าคนที่สูบบุหรี่เป็นประจำ ดื่มสุราเกินขนาดเป็นประจำนะคะหรือว่าดื่มกาแฟเกินขนาดเป็นประจำเหมือนกันนะกาแฟถ้าแต่พอดีนะคะก็อาจจะพอมีประโยชน์นะคะวันละแก้ว2แก้วแต่ถ้ามากกว่านั้นก็แทนที่จะเป็นประโยชน์ก็เกิดโทษได้ในหลายๆอย่างนะคะ หรือว่ามีดัชนีมวลกายต่ำกว่า 19 มีความเสี่ยงต่อการหกล้มนะเนื่องจากสาเหตุอื่นที่แก้ไขได้นะอย่างเช่นตาเป็นต้อนะถ้าเราไปลอกต้อซะเนี่ยนะคะตาก็จะมองเห็นได้ชัดเจนขึ้นหรือว่าสายตาไม่ดีสายตาสั้นสายตายาวนะคะเราก็ตัดแว่นซะนะให้เห็นชัดเจนขึ้นหรือว่าตาพร่ามัวจากการใช้งานมากเกินไปแล้วก็ลดการใช้งานซะนะคะกินแคลเซียมไม่พอนะออกกำลังกายงดบุหรี่เหล้านะกาแฟอย่าให้เยอะเกินไปนะคะแล้วก็ดูดัชนีมวลกายให้อยู่ในเกณฑ์พวกนี้นะคะก็จะช่วยป้องกันนะโรคกระดูกพรุนได้นะคะ การป้องกันโรคกระดูกพรุนที่ดีที่สุดก็คือการทำให้กระดูกนั้นมีความแข็งแรงซึ่งมันจะต้องเริ่มเสริมสร้างมวลกระดูกกันมาตั้งแต่วัยเด็กนะคะตั้งแต่เราเริ่มเจริญเติบโตกันเลยทีเดียวนะคะและนอกจากนั้นก็คือทำให้มวลกระดูกนั้นมีค่าสูงสุดในช่วงอายุที่มันควรจะมีความหนาแน่นของมวลกระดูกสูงที่สุดนะก็คือเรียกง่ายๆว่ากินอาหารให้เพียงพอนะออกกำลังกายนะเล่นกันมาตั้งแต่เด็กๆเนี่ยทำให้กระดูกแข็งแรงนะจนถึงจุดสูงสุดที่มวลกระดูกของเราจะหนาแน่นที่สุดนะคะเพราะว่าหลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราคิดจะมาทำให้กระดูกแข็งแรงเราจะมาเติมให้กระดูกมันดีเหมือนเมื่อตอนเด็กๆเนี่ยมันก็ยากแล้วเพราะว่าอย่างที่บอกว่าพออายุมากขึ้นการสลายกระดูกมันจะมากกว่าสร้างกระดูกแล้วนะก็เรียกว่าไม่ทันแล้วแต่คนส่วนใหญ่เนี่ยจะมาโหมเอาทีหลังนะตอนที่มันไม่ทันการแล้วนะคะเราต้องทำตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่เด็กๆเลยจะเป็นการสะสมต้นทุนนะให้กระดูกแข็งแรงแล้วก็มีคุณภาพที่ดีในวัยผู้ใหญ่นะคะหลังจากนั้นพอเริ่มมีความหนาแน่นของมวลกระดูกลดลงอย่างช้าๆก็ควรเสริมสร้างกระดูกเพื่อทดแทนการสูญเสียนะคะและพอเข้าสู่วัยสูงอายุการเสริมมวลกระดูกก็ยิ่งมีความจำเป็นเพราะว่ามวลกระดูกมีความหนาแน่นลดลงอย่างรวดเร็วแล้วก็ต่อเนื่องด้วยนะคะยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยในผู้สูงอายุยังมีความเสื่อมถอยของร่างกายนะคะมีโรคประจำตัวมีการใช้ยาหลายชนิดนะคะยาบางอย่างก็มีผลต่อกระดูกด้วยแล้วก็มีโอกาสหกล้มได้ง่ายด้วยนะในผู้สูงอายุก็เกิดกระดูกหักได้บ่อยนะคะ ทีนี้มาถึงเรื่องของการรับประทานแคลเซียมเสริมนะคะถ้าจะรับประทานแคลเซียมเสริมควรอยู่ในความดูแลของแพทย์นะคือควรจะปรึกษาคุณหมอก่อนนะว่าเราเป็นกระดูกพรุนหรือเปล่ากินเข้าไปแล้วมันช่วยอะไรได้ไหมนะไม่ใช่ว่านึกอยากจะกินก็ไปซื้อมากินนะคะเพราะว่าอะไรเดี๋ยวจะเล่าต่อไปนะคะถ้าสมมุติว่าคุณหมอนะบอกว่าเราควรจะกินแคลเซียมเสริมนะคะก็ควรพิจารณาว่า ยาเม็ดแคลเซียมที่เราจะกินนั้นอยู่ในรูปของเกลืออะไรนะคะเพราะว่าแคลเซียมนั้นมีหลายประเภทค่ะเกลือแคลเซียมแต่ละชนิดก็จะให้ธาตุแคลเซียมไม่เท่ากันนะคะยกตัวอย่างเช่นแคลเซียมคาร์บอเนตจะให้แคลเซียม40%แคลเซียมซิเตรตให้แคลเซียม21%แล้วก็แคลเซียมกลูโคเนตจะให้แคลเซียม9%นะคะแต่มันก็มีข้อที่ต้องคำนึงถึงมากกว่ามันให้เยอะหรือให้น้อยนะคะเพราะว่าไอตัวที่ให้แคลเซียมเยอะๆกลายเป็นว่ามันดูดซึมไม่ดีนะไอตัวที่ให้น้อยกว่าดูดซึมดีกว่า ก็กลายเป็นอย่างนั้นไปนะคะเพราะว่าเกลือแคลเซียมเหล่านี้มีอัตราการละลายไม่เท่ากันค่ะแคลเซียมซิเตรตละลายได้ดีกว่าแคลเซียมคาร์บอเนตเกลือที่มันละลายดีกว่าเนี่ยมันจะดูดซึมได้เร็วกว่านะคะดังนั้นถ้าเป็นผู้สูงอายุก็อาจจะพิจารณากินแคลเซียมซิเตรตนะซึ่งมันจะ ดูดซึมได้ดีกว่าแคลเซียมคาร์บอเนตอะไรแบบนี้นะคะถ้าไปซื้อตามร้านขายยาเนี่ยที่สื่อสารกันเข้าใจง่ายๆบอกแคลเซียมเม็ดฟูอะไรเงี้ยนะคะอันนี้ก็จะดูดซึมได้ดีแต่ว่าราคาก็จะแพงนะคะก็คือถ้าดูดซึมได้ดีราคาก็จะแพงขึ้นด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นหลายอย่างที่จะต้องพิจารณาก็ปรึกษาคุณหมอนะคะดีที่สุดนะคะ บางอย่างเนี่ยนะคะมันมีข้อควร คำนึงด้วยนะเช่นว่าแคลเซียมบางอย่างเกลือบางอย่างเนี่ยควรรับประทานก่อนอาหารเนื่องจากว่าสภาวะความเป็นกรดในกระเพาะเนี่ยมันจะช่วยละลายเกลือแคลเซียมเหล่านี้นะถ้าไปรับประทานหลังอาหารก็จะมีการละลายของเกลือแคลเซียมลดลงอะไรพวกนี้นะคะเป็นข้อที่ต้องเอามาพิจารณาด้วยนะคะแล้วก็ปัญหาอีกอย่างหนึ่งของการรับประทานยาเม็ดแคลเซียมก็คืออาจจะมีปัญหาท้องผูกตามมาได้นะคะก็แนะนำให้ดื่มน้ำตามมากๆแล้วก็รับประทานผลไม้ให้มากขึ้นนะคะนอกจากนี้อย่างที่บอกไปแล้วว่าแคลเซียมนั้นสามารถทำปฏิกิริยากับยาได้หลายชนิดนะคะดังนั้นผู้สูงอายุที่ปกติก็กินยาเป็นขนม <laughs> มียาเยอะนะคะก็อาจจะมีบางตัวที่มันทำปฏิกิริยากันได้ทำให้ยาดูดซึมได้น้อยลงนะหรือทำปฏิกิริยากันยังไงก็แล้วแต่นะคะดังนั้นก็แนะนำรับประทานยาเม็ดแคลเซียมให้ห่างจากยาอื่นอย่างน้อย2ชั่วโมงนะคะอย่างไรก็ตามปรึกษาคุณหมอนะว่าเราจะกินยังไงดีนะคะปริมาณแคลเซียมที่แนะนำสำหรับผู้สูงอายุนะคะก็คือวันละ 1,000 มิลลิกรัมนะคะทีนี้แคลเซียมมันจะมีข้อจำกัดอีกอย่างหนึ่งก็คือร่างกายมันจะดูดซึมได้จำกัดนะคะก็คือครั้งละ500มิลลิกรัมนะดังนั้นถ้าสมมุติว่าเราจะกินแคลเซียมเม็ด1เม็ดมี 1,000 มิลลิกรัมเนี่ย กินเข้าไปทีเดียว 1,000 มิลลิกรัมร่างกายดูดซึมได้ไม่หมดนะคะดังนั้นเขาก็แนะนำว่าถ้าจะกินเป็นแคลเซียมเม็ดๆนะคะก็ควรจะแบ่งรับประทานนะครั้งละครึ่งเม็ดก็คือครั้งละ500มิลลิกรัมนะคะเพราะว่าถ้ามากกว่านั้นร่างกายเราก็ดูดซึมไม่ได้ละเราก็เอาแค่ครั้งละครึ่งเดียวพอนะถึงจะดูดซึมได้ดีนะคะดังนั้นก็เป็นเหตุผลว่าเราไม่จำเป็นต้องไปซื้อ นมเสริมแคลเซียมนะที่บอกโอ้แคลเซียมสูงมากเลยอะไรเงี้ยนะคะเพราะว่าถึงแม้จะใส่แคลเซียมเข้าไปเยอะแยะมากมายร่างกายก็ดูดซึมได้ไม่หมดอยู่ดีนะคะก็ไม่จำเป็นเรียกว่าไม่จำเป็นกันแล้วกันไม่ต้องเสียตังค์เพราะว่านมพวกนี้ก็จะแพงกว่านมทั่วไปนิดหน่อยนะคะวัยสูงอายุก็อาจจะพิจารณาเป็นนมพร่องมันเนยหรือว่านม 0% อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ โดยสรุปแล้วนะคะถ้าคุณหมอบอกว่าจะต้องรับประทานแคลเซียมเสริมนะคะก็ไม่ควรจะเกินวันละ 1,000 มิลลิกรัมนะโดยแบ่งรับประทานครั้งละไม่เกิน 500 มิลลิกรัมนะคะแล้วก็ไม่ควรจะรับประทานในปริมาณสูงกว่านี้นะคะเนื่องจากว่าการศึกษาที่มีอยู่ในปัจจุบันเนี่ยยังไม่สามารถยืนยันได้ค่ะว่าการรับประทานแคลเซียมปริมาณสูงจะเพิ่มความหนาแน่นของมวลกระดูกจนถึงขนาดที่จะไปลดโอกาสการเกิดกระดูกหักได้นะคะ ที่สำคัญค่ะ เมื่อไม่นานมานี้มีรายงานการศึกษาที่พบว่าการรับประทานยาเม็ดแคลเซียมในรูปของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะก็คือพูดง่ายๆเป็น แคลเซียมที่เป็นเม็ดๆที่เรากินกันนี่แหละจะเพิ่มโอกาสเสี่ยงต่อการเป็นโรคกล้ามเนื้อหัวใจตายจากการขาดเลือดอย่างมีนัยยะสำคัญทางสถิติด้วยนะคะแล้วก็เพิ่มโอกาสเสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดสมองด้วยแต่ว่าหลอดเลือดสมองเนี่ยยังมีอัตราช้ากว่านะคะแล้วก็ไม่มีนัยยะสำคัญทางสถิตินะแต่ว่าที่สำคัญก็คือโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเนี่ยอันนี้นะคะเพิ่มโอกาสเสี่ยงได้นะคะซึ่งก็มีโอกาสเสี่ยงได้ทั้งในผู้ชายแล้วก็ในผู้หญิงผู้สูงอายุก็มีโอกาสเป็นโรคหัวใจอยู่แล้วด้วยนะคะดังนั้นการเสริมแคลเซียมมากก็จะยิ่งเพิ่มโอกาสเสี่ยงให้กับผู้สูงอายุเข้าไปด้วยนะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเรื่องที่ต้องระวังค่ะนะกินเยอะไปก็ไม่ใช่ว่าจะดีนะถึงได้บอกว่ายังไงก็ตามอย่าไปซื้อกินเองต้องปรึกษาแพทย์เพราะว่ามีปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดนะคะ ข้อมูลเพิ่มเติมจากนายแพทย์สันใจยอดศิลป์ค่ะก็เล่าบอกว่าเมื่อต้นปี 2556 คณะทำงานป้องกันโรคของรัฐบาลอเมริกันนะคะได้ออกคำแนะนำใหม่นะบอกว่าผู้หญิงวัยหมดประจำเดือนไม่ควรจะกินแคลเซียมเป็นเม็ดเสริมเพื่อป้องกันกระดูกหัก เพราะการทบทวนหลักฐานใหม่ๆแล้วสรุปได้ผลชัดว่าการกินแคลเซียมเป็นเม็ดเสริมไม่ได้ป้องกันการเกิดกระดูกหักแต่อย่างใดนะคะนอกจากนี้กินแคลเซียมไปนานๆอาจจะมีโทษนะคะก็คือ2เรื่อง เรื่องแรกนะคะพอเอางานวิจัยที่ดีๆนะต้องย้ำว่าที่ดีๆนะคะก็คืออย่างที่บอกว่างานวิจัยมีหลายระดับนะคะเราเลือกเฉพาะงานวิจัยที่ดีเอาข้อมูลมารวมกันแล้ววิเคราะห์ก็จะพบว่าการกินแคลเซียมเสริมที่ไม่มีวิตามินดีอยู่ด้วยนะคะมีความสัมพันธ์กับการเป็นโรคหัวใจขาดเลือดมากขึ้นนะอันนี้อย่างที่บอกว่าเป็นหลักฐานที่ใหญ่มากแล้วก็เป็นหลักฐานระดับที่เชื่อถือได้ซะด้วย ประเด็นที่2ก็คือมีการวิจัยเชิงระบาดวิทยาครั้งใหญ่ที่ติดตามนานถึง12ปีนะคะพบว่าผู้หญิงที่กินแคลเซียมเสริมเป็นนิ่วในไตมากกว่าผู้หญิงที่ไม่กินแคลเซียมเสริมนะคะหมายถึงแคลเซียมที่เป็นเม็ดๆนะคะไม่นับแคลเซียมในอาหารธรรมชาติ เพราะงานวิจัยเดียวกันพบว่าคนที่กินแคลเซียมในอาหารธรรมชาติสูงเป็นนิ่วน้อยกว่าคนที่กินแคลเซียมในอาหารธรรมชาติต่ำนักวิจัยก็อธิบายว่าน่าจะเกิดจากแคลเซียมในอาหารธรรมชาติมันไปช่วยจับกับออกซาเลตในอาหารค่ะกลายเป็นสารประกอบที่ไม่ถูกดูดซึมในลำไส้ทำให้ออกซาเลตไปเกาะนิ่วไม่ได้นะคะขณะที่แคลเซียมเสริมกินแบบเป็นเม็ดๆโดดๆเนี่ยไม่มีออกซาเลตจากอาหารให้จับก็เลยไม่ได้ประโยชน์ในแง่นี้นะคะอันนี้ก็เป็น2ประเด็นนะที่คนที่คิดจะกินแคลเซียมเสริมนะจะต้องระวังนะคะทีนี้ถ้าไม่กินแคลเซียมเสริมล่ะจะทำยังไงดีนะคะก็จะมีคำแนะนำนะคะว่าเราจะหาแคลเซียมจากอาหารธรรมชาติได้ที่ไหนนอกจากอาหารแล้วเราควรจะได้วิตามินดีด้วยนะถึงจะดูดซึมแคลเซียมได้นะไม่อย่างนั้นก็ไม่มีประโยชน์นะคะวิตามินดีจะหาได้จากที่ไหนนอกจากนั้นนะคะจะมีวิธีอะไรอีกบ้างที่จะทำให้กระดูกของเราเนี่ยแข็งแรงไปติดตามฟังกันต่อนะคะพรุ่งนี้ 11:30 น.เวลาเดิมวันนี้เวลาหมดแล้วค่ะป้าออนลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีค่ะ
รู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหาม เราจะบอกเรื่องที่คุณอยากรู้ ควรรู้ และต้องรู้ ในรายการ รู้ไว้ใช่ว่ากับป้าอร
ติดตามฟังรายการย้อนหลังได้ทางเว็บไซต์ www.managerradio.com
Manager Radio ข่าวสาร สาระ ความรู้ สู่มือคุณ 02 629 4481 ถึง 3